จะถึงมาแล้วก็มาแล้วทีนี้
คือนอนอยู่นี่บ่ดีป่ะ
ฮะ
นอนก่อนบ่ดีป่ะง่วงนอนป่ะ
นอนอยู่นี่แล้ว ง่วงนอนแล้วมั้ง
ขึ้นก่อนจะขึ้นก่อน
ขึ้นได้ขึ้นได้แล้ว
ขึ้นได้ป่ะ
ขึ้นได้
ขึ้นมาจะย่างก่อน
บ่ย่างแล้วนอน
บ่ย่างแล้ว
นอนนี่แหละ
นอนนี่แหละ
นอนนี่ก่อน แล้วก็เด็กไปเองไป
โอ้โห น็อตหลุดหมด
ไป
เอ๊ะ น็อตไหนหลุดนะ
แล้ว
ใส่กระเป๋ามากอะ
บาย เห็นไหม เอาไหม เอามาได้ฮู้เรื่องฮู้ราวเลยดิ